มีหลายท่านสงสัยนะครับว่าพระหลวงพ่อเงินที่พบในกรุเนี่ยมีเนื้ออะไรบ้างนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟัง จากการที่ได้ผ่านตาพระหลวงพ่อเงินที่ได้มาจากกรุเนี่ยก็สามารถที่จะสรุปได้ว่ามีประมาณ3แบบเนื้อด้านในของท่านเนี่ยทุกองค์เนี่ยเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแต่ว่ามีเทคนิคที่แตกต่างกัน แบบแรกนะครับก็คือเนื้อทองเหลืององค์ปกติไม่ได้ทำอะไรเลยก็จะมีลักษณะที่ว่าท่านลงรักลงชาติปิดทองไว้เพื่อบรรจุกรุนะครับอันต่อมาก็คือเนื้อขัดเงาเนื้อขัดเงาเนี่ยนะครับก็คือเนื้อทองเหลืองเนี่ยแต่ว่าเอาไปขัดจน มีความมันเงา โดยที่ว่าเจตนาก็คือเพื่อไม่ให้เกิดสนิมได้ง่ายนั่นเองคือเวลาที่ขัดเงาเนี่ย ไอน้ำหรือว่าความชื้นเนี่ยมันก็จะเกาะไม่ได้ก็จะทำให้เกิดสนิมได้ช้านะครับแล้วก็อันดับต่อไปก็จะเป็นเนื้อเปียกทองเนื้อเปียกทองเนี่ยก็คือท่านก็จะใช้ทองคำเนี่ยนะครับเอามาทำให้เป็นของเหลวแล้วก็ใช้ทองเนี่ยมาทาที่องค์พระเป็นการเคลือบผิวไว้แล้วก็เอาไปเผาพอไปเผาเนี่ย ทองเนี่ยก็จะหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกับด้านใน นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะของพระที่เปียกทองทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเจตนาในการทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะเก็บรักษาบรรจุกรุเอาไว้นานๆนั่นเองถ้าสมมุติว่าเราเจอพระหลวงพ่อเงินเนี่ยที่เป็นสนิมนะครับอันนี้ก็เราต้องส่องดูใกล้ๆดูดีๆว่าเป็นสนิมหรือว่าเป็นลักกันแน่ถ้าเกิดว่าเป็นลักนะครับท่านสามารถที่จะห้อยคอได้อย่างมั่นใจได้เลยท่านไปเจอองค์ที่ขัดเงาหรือเปียกทองเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งดีใหญ่เพราะว่าเหล่าเนี้ยเขาไม่ค่อยเห็นกันนะในเมื่อเป็นเนื้อที่ไม่ค่อยเห็นกันเนี่ยก็ย่อมที่จะไม่มีของปลอมเพราะฉะนั้นนะครับ สรุปก็คือถ้าไปเจอพระหลวงพ่อเงินที่ลงรักแล้วก็ขัดเงาแล้วก็เปียกทองเนี่ยเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นพระแท้แน่นอนนะครับสามารถขึ้นคอห้อยได้อย่างสบายใจท่านที่อยากจะฟังเรื่องราวแบบนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ติดตามไว้แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ